ผู้หญิงเราพออายุเข้าสู่เลข 35 แล้วจะรู้สึกว่าร่างกายเสื่อมลงเลย หรือว่าฮอร์โมนเนี่ยลดลง มันเป็นเพราะว่าสมดุลของฮอร์โมนของเราเนี่ยมันเริ่มที่จะไม่ค่อยดีแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเราสามารถกินอาหารที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนได้เนี่ยเราจะรู้สึกแข็งแรงขึ้น ตัวที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนได้ดีคือตัวนี้ค่ะ สิ่งที่เรียกว่า flaxseed นะคะ flaxseed เนี่ยจะมีน้ำมันในตัวค่อนข้างเยอะ โดยที่เป็นน้ำมันที่ดีแล้วก็เป็นโอเมก้า 3 ค่อนข้างเยอะนะคะ เขาเจอว่าเจ้า flaxseed เนี่ยช่วยสามารถปรับสมดุลฮอร์โมนของผู้หญิงได้ วิธีทานเนี่ยจำเป็นที่จะต้องบดก่อน มันเป็นความพิเศษของเขา เพราะว่าเปลือกของ flaxseed ร่างกายเราไม่สามารถย่อยได้ ดังนั้นถ้าเราอยากกินให้ได้ประโยชน์จะต้องนำไปบดนะคะ ถ้าเราซื้อกลับไปเป็นเม็ดแบบนี้ให้นำไปคั่วในกระทะให้พออุ่นๆ แล้วก็บดให้ละเอียดนะคะ สามารถใช้ที่บดงาในการบด flaxseed ได้เหมือนกัน นอกจาก flaxseed แล้วเนี่ยตัวที่จะช่วยเรื่องฮอร์โมนของเราได้อีกก็คืองาดำนั่นเอง งาจะมีงาขาวกับงาดำ ตัวงาดำเนี่ยที่เปลือกเขาเนี่ยจะมีสารพิเศษที่สามารถเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนได้ เวลาที่เรากินงาดำเข้าไปแล้วจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราจะทำการย่อยงาดำเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนให้กับผู้หญิงของเรา ดังนั้นถ้าใครรู้สึกว่าฮอร์โมนตกหรือว่าเริ่มมีอาการเหวี่ยงนะคะ หรือว่าอารมณ์ไม่ค่อยคงที่ก็สามารถที่จะกินงาดำได้ งาดำจะกินเป็นเม็ดเลยหรือว่ากินเป็นบดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็น flaxseed ต้องบดก่อนเท่านั้น ทีเนี้ยนอกจากงาดำแล้วก็ flaxseed แล้วช็อกโกแลตก็ช่วยได้ เคยได้ยินสิ่งที่เรียกว่า cocoa nibs กันบ้างไหมคะ cocoa nibs คือการที่เขาเอาเมล็ดโกโก้เนี่ยไปบดให้มันเป็นตัวบดหยาบนะคะ นี่ถ้าดูลักษณะเนี่ยจะเป็นเม็ดเม็ดบดหยาบ เจ้า cocoa nib เนี่ยสามารถที่จะทานเล่นได้ สามารถตักกินเล่นได้เลย หรือว่าใช้โรยในอาหาร หรือว่าใส่ในเครื่องดื่มก็ได้ ตัว cocoa nib หรือว่าตัวช็อกโกแลตเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก แล้วก็ยังสามารถกระตุ้นการสร้างสารที่ชื่อว่าเอนโดรฟิน จะทำให้อารมณ์ของผู้หญิงเราเนี่ยดีขึ้น มันเป็นสาเหตุว่าทำไมผู้หญิงถึงชอบกินโกโก้ cocoa nib เนี่ยเป็นโกโก้ 100% แต่ว่าไม่ขมนะ ต้องลองทานดูตัว cocoa nib เนี่ยจะไม่มีรสขมไม่เหมือนกับช็อกโกแลต ตัวช็อกโกแลตเวลาที่เราเลือกซื้อเนี่ยนะคะ จะมีช็อกโกแลตอยู่ 2 แบบ ที่เรียกว่า dark chocolate กับ milk chocolate คนที่อยากจะลดปัญหาเรื่องฮอร์โมน หรือว่าทำให้สมดุลของอารมณ์ดีขึ้น จะต้องทานเป็นตัว dark chocolate นะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าช็อกโกแลตไหนเป็น dark หรือว่าเป็น milk chocolate ให้ดูที่ส่วนประกอบข้างหลังค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น milk chocolate เนี่ยเขาจะเขียนว่ามีน้ำตาล มีโกโก้ มีนมผง มี cocoa mass ให้เรานำส่วนของไขมันโกโก้ แล้วก็ cocoa mass มาบวกกัน ถ้าได้เกิน 70% ขึ้นไป แปลว่าเป็น dark chocolate นะคะ อย่างอันเนี้ยจะเห็นว่า cocoa mass 10 แล้วก็ไขมันโกโก้ 22 บวกกันมาได้แค่ 32 เจ้าตัวเนี้ยไม่แนะนำนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ อันเนี้ยเขาเขียนเลยว่าโกโก้ 100% เนาะ ไม่ต้องบวกเลย อันนี้ 70% โกโก้ พอมาดูข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมี cocoa mass 65 แล้วก็ไขมันโกโก้อีก 5 รวมกันได้ 70 เพราะนั้นตัวเนี้ย 70 พอดี ถือว่าเป็น dark chocolate เหมือนกัน อันเนี้ยหน้าซองเขียนว่า dark ถูกไหมคะ เขียนว่าเป็น dark chocolate แต่ว่าพอเราพลิกข้างหลังซองแล้วเนี่ย ในส่วนประกอบของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวผงโกโก้ 22% เท่านั้นเนี่ยเลยค่ะ ที่เหลือเป็นน้ำตาลแล้วก็ไขมัน ดังนั้นรุ่นนี้จะไม่นับว่าเป็น dark chocolate นะคะ ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตสำหรับทำขนมเนาะสำหรับทำเบเกอรี่ เราไม่สามารถที่จะนำมาช่วยเรื่องฮอร์โมนแล้วก็อารมณ์ได้นั่นเอง ดังนั้นเวลาที่เราเลือกทานช็อกโกแลตก็อย่าลืมพลิกดูส่วนประกอบข้างหลังกันด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบข้อมูลสุขภาพดีๆแบบนี้ติดตามได้ที่เพจ Medtopia clinic ค่ะ